ผมได้ไปเรียนที่แม่โจ้แล้วกลับมาเห็นมาเล็งเห็นว่าเป็นแมลงเศรษฐกิจที่ว่า จะทำให้คุณค่ากับพัฒนาของหมู่บ้านได้ไงครับ เพราะว่าแมลงเศรษฐกิจตัวนี้ทุกคนจะมองว่ามันไร้ค่า เพราะดังนั้นแล้วก็มีการได้เข้ามาสำรวจของทางเบโดนะครับที่เข้ามาช่วย ในเรื่องการสำรวจเพื่อจะสร้างธนาคารชันโรงเพื่อเก็บรวบรวมสายพันธุ์โดยที่บ้านเรานะครับจะมีอยู่ประมาณสามสิบสองสายพันธุ์ ยอดรวมทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบสี่สายพันธุ์ ดังนั้นทางชุมชนดอยลางเราได้ทำการเลี้ยง ได้อยู่ประมาณ ที่ทำการต่อยอดให้ชาวบ้านช่วยเลี้ยงนะครับอยู่ประมาณสามสายพันธุ์ ซึ่งทำให้ชาวบ้านมีรายได้
ค่ะ รายได้นี้นะคะ ก็เกิดจากการที่เรา นำผึ้งนะคะมาเลี้ยงในกล่อง เพื่อที่จะเป็นการกระจายรายได้นะคะ คือเราจะสร้างมูลค่าจากการนำผึ้งชัยนรงค์จากขอนไม้นะคะ มาอยู่ในกล่องรังเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของผึ้ง แล้วเราต่อยอดจากการนำรังผึ้งนี้ ไปจำหน่ายต่อหรือว่าให้ ลูกสมาชิกในชุมชนเลี้ยงต่อค่ะ แล้วก็เก็บผลผลิตในกล่องคือน้ำผึ้งนะคะ แล้วเราก็จะเก็บน้ำผึ้งมา ใส่ขวดไว้ แล้วก็นำส่งขายต่อไปค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวที่ใช้น้ำผึ้งนะครับมาทำเพิ่ม โดยจะมีสบู่ ไอ้โฟมล้างหน้าแล้วก็ไอ้ตัวขัดผิวครับ
เรามีแนวคิดต่อยอดในการทำน้ำผึ้งที่ มีมูลค่า มีมูลค่านะคะ เรามาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ เพื่อที่จะให้เพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้น ในการที่จะกระจายรายได้ให้กับชุมชนและคนในชุมชนค่ะ
เนื่องจากไอ้ ทางบ้านเรานะครับจะมีการตัดไม้ตัดฟืนมาทำ ทำฟืนนึ่งเมี่ยงนะครับ พอในฟืนนึ่งเมี่ยงน่ะจะมีชันโรงอยู่ ดังนั้นก็มีความคิดว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้อะมันก็จะสาบหายไปผมจึงมีความคิดว่าเอาชันโรงมาเลี้ยง โดยที่รวบรวมสายพันธุ์มาได้ทั้งหมดมีอยู่สิบสองสายพันธุ์ ทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กโดยที่เราเลี้ยงได้อยู่มันอยู่สามสายพันธุ์ที่ให้น้ำหวาน เยอะแล้วก็ผสมเกสรเก่งนะครับ โดยจะมีปากแตจิ๋วแล้วก็ดอยป่าแล้วก็ลาวินเซปที่เราเลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านเลี้ยงด้วย
ก่อนที่เราจะไปเก็บ น้ำผึ้งหรือว่าไปเอาชัยนรงค์เข้ามาไว้ในกล่อง เราต้องไปสังเกตดูแหล่งธรรมชาติแหล่งที่อยู่อาศัยของผึ้งว่าผึ้งชอบอยู่ที่ไหนอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน เราถึงจะนำมาเลี้ยงในกล่องค่ะ
การนำไปใช้ประโยชน์ของเรานะครับคือใช้เป็น ข้อว่าสารไอ <coughs> สารต้านอนุมูลอิสระของ น้ำชันโรงมีสูงครับเราก็ไปให้คือให้ผู้ป่วยที่เป็นใน ที่ต้องการสารต้านอนุมูลอิสระกินแล้วก็เอาไปเป็นยา
คือเราได้รับความสนับสนุนจากการทำวิจัยจากคณะมชนะคะ ในการที่คิดค้นว่าในตัวผึ้งตัวเล็กของเราเนี่ยมันมีสารอะไรบ้างค่ะ แล้วเราจึงได้รู้ว่าผึ้งนี้มีประโยชน์และมีสรรพคุณที่ช่วยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ
ในอนาคตของเราอะนะครับเพราะว่าผึ้งชันโรงอะมันเป็นตัวแมลงที่ช่วยผสมเกสรได้ดีมาก เราจึงมีแนวความคิดว่า ให้ชาวบ้านทำการเช่ารังไปไว้ผสมเกสรดอกลำไยดอกมะม่วง แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาครับ สรรพคุณด้านสมุนไพรนะครับก็จะมีสารโพรโพลิสสารต้านอนุมูลอิสระในน้ำน้ำชันโรงสูงแล้วก็มีสารโพรโพลิสในตัวยางไม้ที่ยังมีงานวิจัยรับรองรับทางทางมหาลัยต่างๆครับ เนื่องจากของเราอะ <coughs> ตัวเนี้ยมันแมลง แมลงชันโรงตัวนี้ครับมีเฉพาะบนพื้นที่สูง แล้วก็เราสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับบุคคลธรรมดาทั่วไปได้ อย่างทุกวันนี้เราก็สอนให้ทางอบต.ที่ทำการจัดอบรมทางโรงเรียนและทางมหาลัยที่เข้ามาดูงานเราก็สอนเรื่องการการเลี้ยงการต่อการขยายพันธุ์ชันโรงนะครับ เพราะว่าชันโรงบางตัวมันยืนด้วยมันมีได้ทั่วประเทศครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ภูมิศาสตร์ภูมิ ที่อยู่อาศัยของเราคือเป็นแหล่งธรรมชาติค่ะดั้งเดิม เราจึงช่วยกันอนุรักษ์ พันธุ์ผึ้งจิ๋วนี้ไว้นะคะ เพื่อที่ว่าจะสืบให้ลูกหลานต่อไป เป็นการศึกษาภายหน้านะคะ เพื่อที่ว่ามันจะคงอยู่กับเราไปนานๆ และช่วยผสมเกสรพืชพันธุ์เพื่อให้เรามีพืชพันธุ์ได้กินที่สมบูรณ์ค่ะ
ที่ทางมหาลัยแม่โจ้ทั้งให้ความรู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นในในของผมที่เข้ามาทำในเรื่องชันโรงนะครับ คือจะเล่าประวัติก่อนว่าเมื่อก่อนผมเคยไปเรียน ของแม่โจ้อยู่สามเดือน เกี่ยวกับผู้นำเกษตรอินทรีย์ครับ จึงมาเห็นคุณค่าแมลงตัวนี้ จึงได้เข้ามาพัฒนาให้กับหมู่บ้าน แล้วก็มีหน่วยงานทาง สำนักงานพัฒนาจากสารฐานเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพเข้ามาช่วยเรื่องการทำธนาคารชันโรงที่รวบรวมสายพันธุ์